สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีสิงห์ครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆห้าดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับซึ่งก็ได้แก่เลขสี่ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่หก และย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ยี่สิบสี่ นะครับเลขเก้าพระเกตครับย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่เก้านะครับเลขหกดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่สิบหก เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบเจ็ดและสุดท้ายคือเลขสามดาวอังคารย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สิบเก้าตุลาคมส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ นะ เรื่องของดาวจรนะครับนะตำแหน่งดาวคุณภาพดาวความเป็นไปของดวงดาวนี้ผมมีทำคลิปแยกไว้ต่างหากอยู่แล้วนะครับนะสามารถไปรับชมรับฟังได้ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็จะพูดถึงภาพรวมของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็จะพูดถึง ปรากฏการณ์นะ ทางธรรมชาติก็คือสุริยคราสด้วยนะครับนะในแง่ของโหราศาสตร์นะสุริยคราส นะครับก็มีพูดถึงด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ไปรับชมรับฟังได้ครับคลิปนั้นเป็นคลิปเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับนะอาจจะมีศัพท์แสงหรือว่าเป็นเรื่องราวอธิบายเกี่ยวกับโหราศาสตร์มากสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ สำหรับ ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะครับแหมเริ่มต้นมาแล้วตำแหน่งดาวอย่างนี้เนาะนะครับ นะจนถึงวันที่เท่าไหร่ครับถึงวันที่เก้า นะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าดวงลงผีนะโอ้เนี่ยดวงลงผี นะครับนะดวงลงผีเป็นดวงเป็นเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะครับนะเขาเรียกว่า เขาเรียกมีเป็นดวงเป็นดวงที่ได้รับการคุ้มครองนะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประมาณนี้นะเป็นลักษณะอย่างนั้นได้ครับ นะครับ นะ เขาเรียกว่าดวงลงผีนะซึ่งจะอยู่จนถึงอะไรครับพระเกศย้ายล่ะวันที่เก้านะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ช่วงไหนดีที่สุด ของเดือนนะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ต้องตอบว่า ช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นช่วง ต้นเดือนเลยครับ หนึ่งถึงหกเนี่ยแหละ หนึ่งถึงหกเนี่ยตอนที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้ครับ หนึ่งถึงหกดีที่สุด นะดีดีดีมากกว่านั้นนะก็คือช่วงเอ่อหนึ่งถึงสาม สโคปแรกนะ นะครับดวงลงผีเนี่ยถึงวันที่เก้า นะครับ ดวงที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอ่าต้องบอกอยู่ในเกณฑ์ดีถึงถึงดีมากอยู่ในช่วง หนึ่งถึงหก ช่วงดีมากจะอยู่ในช่วงหนึ่งถึงสามทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่านะครับ ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีนะครับจะนะจะเดินถอยหลังละทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศา นะครับดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังพอเดินถอยหลังแล้วเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงโชคลาภหมายถึงความสำเร็จ นะครับ นะหมายถึงการเงินได้ด้วยนะอ่าการเงินหลักทรัพย์ก็ยังได้เลยนะครับโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จหลักๆเลยคือโชคลาภความสำเร็จนะสิ่งดีงามนะ อะไรใหม่ๆทั้งหลายแหล่เนี่ยดาวพฤหัสบดีได้ทั้งหมดนะครับซึ่งตอนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ไม่ได้เดินถอยหลังเนี่ยนะถึงแม้จะเป็นช่วงมนก็ตามก็ยังให้คุณอยู่นะ นะตีโกนถึงนะครับส่งกระแสถึงตำแหน่งนี้อยู่ให้คุณกับ ดาวที่อยู่ในราศีกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามจึงเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับถัดไปก็จะเป็นหนึ่งถึงหกแล้วก็หนึ่งถึงเก้านะสโคปนะกว้างๆนะ นะครับ ช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครึ่งเดือนหลังก็อาจจะจะเกณฑ์ต่างๆภาพรวมต่างๆก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะปานกลาง นะครับไม่ถึงกับแย่นะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเฉยๆนะครับอ่ะอันนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับ อันดับแรกเลยนะครับทำไมถึงบอกว่าแหมช่วงหนึ่งถึงสามจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า เลขสี่ครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วก็ราภะกระดุมพระคือการเงินฐานะการเงินสิ่งที่ได้มาราภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้ นะครับนะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสาม หนึ่ง หนึ่งถึงหกขออภัยหนึ่งถึงหกนะครับดาวพุธอยู่ที่ราศีกันเนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นอุด และก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลังมีอำนาจ นะครับ นะเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐาน นะและได้รับกระแสนะที่ดีจากดาวพฤหัสบดีด้วยโอ้ยิ่งดีเพราะตอนนั้นดาวพฤหัสบดียังเดินดีอยู่ นะ ถึงวันที่หนึ่งถึงสาม นะยังถือว่าโอเคอยู่เพราะนั้นเนี่ยในช่วงนั้นจังหวะนั้นจึงดีที่สุดนะครับเป็นเรื่องของการเงินนะการเงินจะมีความมั่นคงมีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้เงินนะครับอ่าได้ลาภก้อนใหญ่ นะหรือว่าได้เงินได้เงินจากจากการทำงานเรานี่แหละนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ นะครับนะ ก็ถือว่าการเงินดีครับในช่วง หนึ่งถึงหก นะหนึ่งถึงหกโดยภาพรวมนะ นะครับแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยการเงินก็จะทำไมครับก็อาจจะ drop ลงสักนิดนึงน้อยลงสักหน่อยนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ก็ยังได้อยู่ก็ถือว่ายังได้อยู่ นะครับก็ยังถือได้อยู่นะครับแต่งานที่จะทำให้เกิด รายได้นะครับมากๆเนี่ยจะเป็นงานลักษณะ นะเป็นตัวแทนนายหน้าซื้อมาขายไป นะงานที่ต้องติดต่อกับคนหมู่มาก นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งสวยงามสิ่งบันเทิงเริงใจ นะครับนะเครื่องสำอางได้ นะครับเครื่องสำอางได้ของสวยงามได้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องสิ่งบันเทิงอะครับอะไรบันเทิงต่างๆได้หมดนะบางท่านบอกว่าแล้วทำ คลิปทำอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้ ได้แต่เป็นคลิปสนุกสนานนะเฮฮาเฮฮาหรือว่าของสวยงามได้การท่องเที่ยวได้ นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของอะไรครับเพราะว่าดาวพุธตอนนั้นก็จะอยู่ที่ ราศีตุล นะดาวพุธอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่หกเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับราศีตุลเนี่ยเป็นภพสหัชชะสหัชชะก็หมายถึงที่ว่าที่ผมว่าเป็นเมื่อสักครู่ทั้งหมดเลยและเป็นเรือนของดาวศุกร์ นะดาวศุกร์ก็คืออะไรครับเรื่องการเงินความสวยงามสิ่งบันเทิงเริงใจศิลปะแฟชั่นอะไรพวกนี้นะถ้าทำงานอยู่กลุ่มพวกนี้เป็นตัวแทนในหน้าซื้อมาขายไปในกลุ่มพวกนี้ดี หมายถึงของหอมก็ได้หมายถึงเครื่องประดับก็ยังได้เลย นะครับดีนะถือว่าโดยภาพรวมถือว่าดี นะครับยังถือว่าดีอยู่ นะฮะ ส่วน ทางด้าน สิ่งที่ต้องระมัดระวังล่ะเออ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออะไรครับก็คือ นะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงนะครับได้ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองทองผลประโยชน์รายได้นะครับมีโอกาสมีเกณฑ์ นะ ครับนะซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงหกนั่นแหละหนึ่งถึงหก ตุลา นะครับเพราะว่าดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมีพระราหูเล็งนะนี่คือคู่หลอกลวงนะครับนะ คู่หลอกลวงคู่โกงคู่คดโกงว่ากันไป นะครับ อ่ะ แล้วก็ ในตอนที่ ดาวพุธนะครับนะดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะ นะดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้บอกว่าการเจรจาธุรกิจการค้าข้อตกลงข้อสัญญาใดๆเนี่ยนะครับแนะนำให้ทำให้เสร็จ นะในช่วง หนึ่งถึงหกเนี่ยกำลังดีเลยนะถ้าเอาให้ดีจริงๆก็คือ หนึ่งถึงห้า นะ ดีจริงๆใน หนึ่งถึงห้า ได้อยู่ นะครับถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะเดินถอยหลังในวันที่สามเป็นต้นไปก็ยังถือว่าได้อยู่ นะครับนะบางท่านบอกว่าแหมเธอกลัวบอกว่าอยากได้แน่ๆเลย หนึ่งถึงสอง ว่าไปแล้วแต่สะดวกนะครับถ้าว่าตามดาวนะถ้าว่าตามดาวในช่วง หนึ่งถึงห้า ตุลาคมเนี่ยยังถือว่าเป็นช่วงที่สามารถที่จะเจรจาธุรกิจการค้าและประสบความสำเร็จได้ เจรจาเรื่องเงินทองทองดี นะครับอันนั้นถือว่าดีงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเจรจาดียิ่งเจรจามันถือว่า <coughs> ยิ่งพูดนะยิ่งพูดยิ่งแสดงความคิดเห็นโอกาสประสบความสำเร็จก็สูงนะมีการเจรจากันในช่วงนี้โอกาสสำเร็จสูงมาก นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับ ส่วนในเรื่องของ การงาน นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยก็ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ นะในช่วงครึ่งเดือนแรกจะดี นะจะดีกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเลขหกดาวศุกร์ครับเป็นเจ้าเรือนกัมมะกัมมะคือการงานนะและเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะด้วยเป็นเกษตรเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานละเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าดีครับ นะการงานกลุ่มพวกนี้ดีก็คือการงานที่กลุ่มที่ว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับดีทั้งหมดเลย นะครับจะประสบความสำเร็จดี นะพอหลังจากนั้นไปแล้วดีไหมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะไม่ได้เสียหายนะนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ drop ลงสักนิดนึง นะครับอาจจะ drop ลงสักหน่อยนึงแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะมีเพื่อนฝูงมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภเออโชคลาภมีไหมมีโดยเฉพาะช่วงหนึ่งถึงหกเนี่ยแหละมี มีโอกาสเป็นมีโอกาสมีมีโชคมีลาภนะนะครับมีดวงเสี่ยงโชคได้ นะครับ นะแต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดโชคลาภ เอ่อโชคลาภเนี่ย ช่วงไหนจะมีอีกก็เป็นช่วงปลายเดือนละตอนที่ดาวพุธนะครับโคจรอยู่ที่ราศีพิจิก นะครับนะอยู่ที่ราศีพิจิกในตำแหน่งในตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นจรร่วมกับดาวศุกร์ นะครับเป็นจรร่วมกับดาวศุกร์ที่จริงแล้วจรร่วมกับดาวศุกร์ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่วันที่เอ่อวันที่หกแล้วนะ นะครับนะ นะแต่พอมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับจะมีดาวพฤหัสบดีเล็งไง นะค่อนข้างจะชัดเจน นะครับพอดาวพฤหัสบดีเล็งเนี่ยถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดี เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็มีเกณฑ์อ่ามีเกณฑ์มีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะหรือว่าไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้ออะไรซื้อเลขที่บ้านซื้อทะเบียนรถซื้ออายุของผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อวันเกิดผู้หลักผู้ใหญ่นี่ได้มีโอกาสได้อยู่ นะครับ สีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็คือสีเขียว นะครับก็คือสีเขียวอันดับหนึ่งเลยสีเขียวอันดับสองก็คือสีน้ำเงินสีฟ้าอันดับสามก็คือสีชมพูนะครับ ทิศที่ให้โชคนะครับก็คือทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้สามทิศครับ นะส่วนทางด้านความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับความรักเนี่ย สำหรับท่านที่มี ครอบครัวอยู่แล้ว นะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องอะไรครับ ก็ อาจจะนะมีเรื่องกังวลใจสักนิดนึงมีเรื่องกังวลใจมีเรื่อง ไม่สบายใจนะเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองสักนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้มีปัญหากันก็ได้ครับอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการ ขัดแย้งหรือกระทบกระทั่งกันก็ได้อาจจะหมายถึงเราชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะรู้สึกมีความกังวลใจมีความเป็นห่วงคู่ครองก็ได้นะครับหรือว่าคู่ครองเนี่ยมีปัญหาเยอะช่วงนี้นะครับคู่ครองเรามีปัญหาในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาสุขภาพก็ได้นะนะครับค่อนข้างจะเยอะก็เลยทำให้เราเป็นห่วงก็ได้ครับเป็นลักษณะนั้นก็ได้ นะครับ นะหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ห่างกันบ้างเป็นระยะระยะหรือโรคส่วนตัวสูงก็ได้นะครับ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการทำงานครับ นะมักจะเป็นคนที่พบเจอจากการทำงานในที่ทำงานก็ได้หรือติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้และมักจะเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัด นะครับอาจจะเป็นว่าเราเอ่อไปเจออาจจะเป็นคนจังหวัดเดียวกันในพื้นที่เดียวกันแต่ไปเจอกันในต่างจังหวัดก็ได้ครับอาจจะเราอาจจะไปเดินทางไปทำธุระไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแล้วไปเจอกันก็ได้ นะอาจจะเป็นคนกรุงเทพเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไป เราไปต่างจังหวัดนะไปภูเก็ตไปเชียงรายแล้วก็ไปเจอกันนะแล้วก็ปิ๊งกันขึ้นมาก็เป็นไปได้หรือไปต่างไปเจอกันที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ครับนะในช่วงนี้ นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระมัดระวังเมื่อกี้นี้เตือนไปเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง นะครับอีกส่วนนึงก็คือต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความขัดแย้งนะความขัดแย้งอันมีสาเหตุมาจากเรื่องของเงินทองผลประโยชน์รายได้นะครับกับคนรอบข้างนะอันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็โรคประจำตัวโรคเก่านะครับมีโอกาสที่จะกำเริบได้ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อ นะอาจจะอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือโรคเก่ากำเริบหรือว่า มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อเจ็บเนื้อเจ็บตัวอุบัติเหตุก็ถือว่าได้นะเออนะก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ